ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการกงสุลพาไปดูค่ะ วันนี้นิ้งรับบทเป็นพิธีกรจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพี่กงสุลใหม่ทั้งสองท่านค่ะ ท่านแรกคือดรจุฑาภรณ์อินจินดา หรือกงสุลเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่าน คุณจิราพรกลางทุ่งกงสุลปุค่ะ ขอให้พี่กงสุลทั้งสองท่านแนะนำตัวสั้นๆสักนิดค่ะ ขอเริ่มที่พี่กงสุลเจี๊ยบค่ะ
ค่ะกงสุลเจี๊ยบนะคะ จุฑาภรณ์อินจินดาค่ะ เกิดที่จังหวัดแพร่นะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยเรียนที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ที่มหาวิทยาลัย Leibniz Universität Hannover นะคะ สาขา Wirtschaftswissenschaften หรือเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยประจำการที่สถานกงสุลใหญ่ณนครเฉิงตูนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็อยู่ประมาณ สี่ ปี สาม เดือนนะคะ ก็กลับมาประจำที่กรมพิธีการทูต แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางอุบลราชธานีอีก สอง ปีครึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นการประจำการครั้งที่สองในชีวิตราชการนะคะ ที่สถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตนี้ค่ะ รับผิดชอบ รับผิดชอบด้านฝ่ายกงสุลนะคะ ก็จะมีการให้บริการการทำหนังสือเดินทาง ทำบัตรประชาชน รับรองนิติกรเอกสาร แล้วก็จะมีประเด็นของการดูแลคุ้มครองคนไทยใน ในเขตอาณาทั้งห้ารัฐนี้นะคะ
ค่ะ ต่อไปพี่กงสุลปูค่ะ
ค่ะ จิราพรกลางทุ่งนะคะ ปูนะคะ ก็เรียนจบทางด้านการเงินมานะคะ ปฏิบัติงานที่กรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศนะคะ หลังจากนั้นก็มีประสบการณ์ออกประจำการครั้งแรกที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิมานะคะ ประเทศเปรูนะคะ แล้วก็กลับมาปฏิบัติงานที่สำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะ แล้วก็ออกมาประจำการครั้งที่สองที่สถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต ก็ดูแลรับผิดชอบด้านการเงินการคลังนะคะ แล้วก็กำกับดูแลสถานที่เกี่ยวกับสถานกงสุลใหญ่แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ หากพี่ๆน้องๆได้เจอพี่กงสุลทั้งสองท่านที่ไหนก็เข้ามาทักทายได้นะคะ สำหรับรายการกงสุลพาไปดู episode ต่อไปจะเกี่ยวกับอะไร ท่านกงสุลใหญ่จะมาแนะนำโครงการเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ